แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวหม้อ moka pot นะคะ mukka นะคะ อันนี้เปิ้ลได้มาตัวใหม่นะคะ เป็นแบบทำคาปูชิโน่แล้วก็ลาเต้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเทียบขนาดให้ดู อันนี้คือ2 cup นะคะ อ่ะวางไว้ก่อน ส่วนอันนี้คือ Brikka 2 cup <laughs> ให้ดูขนาดนะ2 cup เหมือนกันแต่ว่า นะเหมือนแม่กับลูกค่ะ <laughs> อันนี้เปิ้ลเคยรีวิวเคยชงให้ดูไปแล้วเนาะนะเดี๋ยววันนี้จะมาดู moka pot เรามาดูส่วนประกอบ เปิดหม้อออกมา เขาค่อนข้างใหญ่กว่ามือเปิ้ลนะคะ มือเปิ้ลเนี่ยแบบ จับลำบากอะ่ะ เพราะมือเปิ้ลเล็กด้วยมั้ง นะคะ เขาก็จะมีตัวแทงน้ำเป็นตะกร้านะคะ ใส่กาแฟ นะ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวเป็นตัววาล์วนะคะสำหรับกดทำลาเต้ดึงขึ้นนะคะทำคาปูชิโน่กดลงแบบนี้นะคะ วาล์วถอดออกได้ อ่ะ วาล์วนะคะถอดออกได้นะคะ เราด้านในให้ดู ด้านนี้เนาะอ่ะ เขาจะเขียนว่า0กับ1นะคะ เราใส่วาล์วไปที่ตำแหน่ง0นะคะ แล้วก็บิดล็อกมาที่ตำแหน่ง1นะคะ อันนี้เขาก็จะมีขีดบอกระดับนมนะคะนะสำหรับใครมือใหม่หรือยังคุมไฟไม่นิ่งนะคะ ให้ใส่นมต่ำกว่าขีดตรงนี้นิดนึงนะคะนะ ให้ใส่ต่ำกว่าเปิ้ลก็ชอบใส่ต่ำกว่า เพราะว่าเปิ้ลไม่ชอบกาแฟที่แบบ นมเยอะๆอ่ะเปิ้ลปกติเปิ้ลทานแต่ espresso นะคะ จะชงด้วย Brikka ก็คือไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลอ่ะเปิ้ลทานแบบนั้นนะคะ แต่บางทีเราก็อยาก คาปูอยากลาเต้นะคะ แต่ว่าเปิ้ลก็จะใส่นมแบบ ครึ่งหนึ่งของขีดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันนะคะ เปิ้ลใส่ วาล์วเข้าไปก่อนนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ล็อกนะคะ ล็อกมาแล้วนะคะ ใส่แล้วก็ล็อกมาแล้วนะคะ เรียบร้อยดึงดูให้แน่นนะคะ แล้วก็กดลงเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กาแฟและน้ำนมกันนะคะ ตัว mukka เนี่ยเขา ใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำเย็น เดี๋ยวซูมมาที่นี่เขาก็จะมีขีดบอกระดับอยู่นะคะ ด้านในตรงนี้ นี่เขาจะมีขีดบอกระดับนะคะ นี่เปิ้ลใช้ไปหลายรอบแล้วมันก็ นะ ขีดบอกระดับคือตรงนี้นะคะคือตรงนี้นะ น้ำจะไม่ถึงวาล์วให้ดูขีดวาล์วให้ดู อันนี้จะเห็นชัดไหมวาล์วอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าขีดอยู่ตรงนี้นะเพราะว่า ไม่มันจะไม่เหมือน Brikka ก็อาจจะใส่น้ำใต้ขีดตรงเนี้ยตรงด้านบนเนี่ยตรงขอบด้านบนแต่ว่า mukka ใส่น้ำแค่ตรงนี้นะคะนะจะต่างกันนะคะ ต้องใส่น้ำ เย็นเลย จริงๆเขาก็มีถ้วยตวงมาให้นะคะแต่ว่าไปไหนแล้วไม่รู้ นะคะโอเค ฮะน้ำจะเท่าขีดตรงนี้เขย่าให้ดูจะเห็นนะคะน้ำกระเพื่อมที่ขีดนะแล้ววาล์วจะอยู่ด้านบนตรงนี้อีกทีจากนั้นเปิ้ลใส่ตะกร้านะคะ เปิ้ลวันนี้จะใช้ไอริชนะคะครีมไอริชครีมเป็นอาราบิก้า100นะคะ อันนี้เป็นกาแฟของตุรกีค่ะเป็น House Brand ยี่ห้อนี้เปิ้ลชอบ นะคะ จะใส่อยู่ที่ประมาณ อันนี้เป็นช้อนตวงของอีเกียนะคะก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆ2ช้อนใส่เต็ม ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ mukka ไม่ต้องแท็บนะคะใส่แค่เต็มพอดีพอจากนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะปิด ตัวหม้อนะคะ จะวางตัวหม้อแล้วก็หมุน ล็อกไปเลย ให้แน่นๆนิดหนึ่งนะจากนั้นเดี๋ยวเราใส่นมกันค่ะ นมนะคะเปิ้ลจะใส่นม อุณหภูมิห้องนะคะไม่ใช่นมจากตู้เย็นนะเพราะว่าถ้านมจากตู้เย็นเนี่ยใส่ไปอ่ะ พอชงอะไรออกมาแล้วกาแฟมันไม่ร้อนเปิ้ลใช้ประมาณ120 ml อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ120นี่ก็เกือบขอบนะลงมาจากขอบหน่อยแต่ว่าไม่เยอะนะคะนะจะเห็นว่าต่ำกว่าหน่อยโอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นตั้งเตากันค่ะไฟกลางไปทางอ่อนนะคะไฟไม่เลยก้นกานะคะ จะเห็นนะคะว่าฟองไม่ล้น นะคะพอตรงหัวเนี่ยเขาดันปุ๊บขึ้นมาเปิ้ลปิดไฟทันทีนะคะ นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะมาแล้วมาแล้ว นะเดี๋ยวจะเทใส่แก้ว นะคะที่เพิ่งใส่นม120เนี่ยเพราะว่านี่ จะได้เต็ม ถ้วยของเปิ้ลด้วย กานะคะ moka pot ค่ะฟองฟูมนุ่มๆเลยค่ะทำได้ทั้งลาเต้คาปูชิโน่แล้วก็ espresso ด้วยค่ะนะคะกาเดียวคุ้มแน่นอนค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ